สวัสดีครับผม พี่น้องป้องไป FC สิงกระชากวิญญาณสุภูสุคนครับ พอกันเช้าวันที่14ครับผมวันที่14กรกฎาคมเนาะครับ14กรกฎาคมกับน้ำไม้ มื้อนี้ มาออกไหมตอนเช้า 4:18 น.ครับมาหอนไหม ช่วงนี้ก็ได้น้ำไหมเนาะครับ กรมอุตุเพิ่นก็แจ้งว่ามันมีอิหยังก็ยอมความกดอากาศต่ำ อันนี้ฝนก็ตกมา 3-4 มื้อแล้วครับน้ำก็โอ้ เขาท่าเลยมื้อนี้มาฝายโนนทองคือเก่าครับ ฝายโนนทอง นี่ ของแท้ครับมื้อนี้ มาแต่เช้าเลยมันสิงอยู่บ้านบ่ได้ครับ จ่าน้อยเขียวออกตะเว้นผลฝนบ่ตกดอกฝนบ่ตกดอกเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้มีคนอยากเรียนน้ำครับ <laughs> มีคนอยากเรียนน้ำ <laughs> เอาสิเป็นจังไดมันสิคือบ่ มาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ โอเคครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่มาเข้าฮ้อนไม้ตอน 4:00 ครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่ จ่าน้อย ได้โค้งไก่จักโลจ้า
5 โลครับ
โค้งไก่5 โลครับ จ้ากับบ่ปากให้ผมมาตกปลาน้ำกันกับซ้ำผมมาผู้เดียว <laughs> เว้าน้ำกันเนี่ย
เลือดเลี่ยมเลือดเลี่ยมอีกโลนึง
เว้าน้ำกันเนี่ย เอาเสือกตัวใหญ่ก็ได้จ้าเสือกตัวใหญ่ในถังนั่นแหละ เอาเสือกเจ้าใส่ถังไว้ก็ได้ มันเทียบจังหน่อยดอก <laughs> เอาเร็วถังเทียบเปิดมาได้ เอาโอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวจังไหนคอยมาติดตามกันครับผม เอาง่ายไหมแล้วครับพี่น้อง ฝายโนนทองบ่คือครับ หรือมันจ้าเราเฮ็ดปลาหลุดตัวหนึ่งกับว่าจัก ได้ปลามาใส่งามๆนี่ละ ใหญ่เติบอยู่บ่แม่นใส่งามๆดอก
ปล่อยครับปล่อย
ใหญ่เติบอยู่บัดนี้โยนลงคูจังไหนลงน้ำไว้พุ่นนึง <laughs> โอ้จ้า อันนี้เงียบเลยแต่ว่าตัวใหญ่ก็มาเข่าอยู่เลยครับเอาไฟต้นตาลแย่ๆครับผม ไฟต้นตาลแย่ๆบาดนี่ จ้าเราลงอ้อยไปแล้วว่างั้น นี่อ้อย เอาสิได้ลองเบิ่งครับมื้อนี้น้ำดันบักอย่างดีเลยครับ น้ำดันยางแจ่มเลยมื้อนี้ เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้า แจ้งแล้วครับ บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้มากัน3คนเนาะ อากาศดีครับมื้อนี้อากาศดี บ้านนี้แย้มครับ อากาศดีครับ เอาแล้วครับนะคิวจัดแล้วครับ อ๋อ ยกขึ้นยกขึ้น แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอา นั่นเอาปลดถังนั่นหน้าคิว <laughs> อย่าปล่อยปลาบรรลุน
ว่าทางปดถังเลย
จ้าหน่อยว่ากินหมูเรื่องเลยว่าสันว่า เอาใส่งามครับผมใส่งามใส่งาม
สวยงามครับ
นี่ เอาอยู่อยู่ว่าวะ
เราบอส
<laughs> จ้าหน่อยย่านเสียเวลา เด็ดพลังนี่แหละเพื่อนเนาะ เอา อย่า มาเขาไว้ว่า มาเขาไว้ว่า มันอยู่คนเดียววะ เดี๋ยว โอ้มาหัวลอยอีก โอ้มันอยู่ผู้เดียวไหม ไอ มันต้องเทเลือดมันต้องเทเลือด ตัดไปละกล้องอ่ะ โอ้พอท่านตัดไป มันต้องเทเลือดครับ <laughs> ง่ายแล้วครับ อาการไม่ค่อยดีแล้ว ต้องง่ายแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลา เอาเบิ่งเทปลาครับสองหมายสามคนครับ นี่นนทอง บักบิ๊กไซ มองนี้ปลาก็ใส่งามเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอย่างคือเขาแบบหรือปลากินย่ำขึ้นหรอวะ เอาไปต่อครับผมน่าสิลงไปย้ายค่ำละบาดนี้ จ้าว่าเฝ้าแหมาแล้วครับ อ้อยกับบ่ลงครับนำเลย ขับรถมาหอดโดดลงมอไซค์มับเลย โอ้มันหมานเด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ย เอา โอเคครับติดตามชม เบิ่งก็เจ้าว่าหวานแหครับเบิ่ง ปลาขึ้นดีครับ แต่ว่าไปไกลเพิ่นบ่ได้หรอกครับเฮา <laughs> จ้าดึงแล้วใหญ่บ่นี่โอ้ งามงามงาม อ้าว แจ๋วครับแจ๋ว เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน ขาดเลยครับ เรียบร้อยเลย เจอบางยักษ์ใหญ่ในป่าครับ เอาอีกแล้วครับ เยอะอีกแล้วครับ
ปลากินเหมือนไม่กินเลยไหม
น้ำมันแห้งน้ำมันแห้ง
ปลากินเหมือนมันพัดน้ำพัดวะ
แม่นน้ำมันแห้งเป็นสิล่ะ นี่ครับป้านี่ครับพี่น้องเนี่ยมองฟ้องเหลืองๆนั่น โยนเบ็ดเข้าไปหันละ ตับเอาตับเอา <laughs> เอาแล้วเอาแล้วครับ ชิวเอาแล้วครับ หมานหมานหมาน ตามไปที่สายบัตร เดี๋ยวสิเอา 1.8 ไปนั่งดึงในป่าครับ ขอมัดไว้ในเด้อครับ ไงไงเด้อ นี่มัดครับขอมัดเด้อ ต่อนะครับ มาที่แรกเขาบ่ฮู้ว่า วัดเพื่อนเขาแบบใด อันนี้พอจะเหลียวเพิ่นว่าครับแม่งคนลูกยากๆอยู่บัด โอ้ย เนี่ยตัวนี้ โอเค ยาโยนอนลง ปล่อยเลยเด้อ ใจเย็นครับ ง่ายไว้แล้วครับง่ายไว้เขาปลาไปเลยบัดนี้ เอาเลยคิวเอางัดแล้วครับคิวงัดแล้ว คิวงัดแล้วพี่น้อง เอ้ยเบิ่งปลาหน่อยคิวเอ้ย ประมาณ2 ขีดครับปลาตัวนี้ โอ้ งามงามงาม ใส่งามอยู่ครับ เอายังดึงกันอยู่เรื่อยๆครับ ยังดึงกันอยู่เรื่อยๆ <laughs> สิงกระชากวิญญาณน้ำได้ไหม <laughs> สิงกระชากวิญญาณแจ๋วน้ำได้ไหม
สิงกระชากวิญญาณแจ๋ว
<laughs> ต้องแบบนี้เว่าน้ำกันได้ไหม <laughs> มาน้ำกันบ่ปากเว้ย <laughs> เจ้าก็เงียบคักโพดจ้าเอ้ย เอา ตามเลย
สิงกระชากวิญญาณ แจ๋ว แจ๋วอีหลีครับ ปลาครับปลา
ที่ปากที่ว่ารุ่นนี้ โยงยางโยงยางเถอะเนาะ
ย่างยันสิงแล้ว
เอา นี่ไงเรา
แจ๋วอีกแล้วครับแจ๋ว ของเขาดีจริงๆครับ
จ้าปากเป็นเลยครับมือนี้ ปลากินจวดจ้าจ้าปากเป็นเลยครับมือนี้ สุมือนั้นเล่าเบาๆน้ำข่อยเด้ ไปน้ำกันกับเบาๆกันจักเทียว่าลังเทียว่ามันเครียดให้กัน คลิปใดก็มีแต่ผมเบาผู้เดียว เอาเด้อเจ้าเฝ้าเร็วๆเด้อเอาปลาก่อนเด้อ เฮียเก่าผู้เฒ่าได้กบ
ใส่ใหญ่เลยวะ
เฮียเก่าผู้เฒ่าได้กบครับ เฮียเก่าเฮียเก่า งามเลยตัวนี้เกือบซ้ำขวดเอ็มร้อย รุ่นคู่แล้วปลา
งัดลอย งัดลอยครับงัดลอย หาไม่หลาย
เอาเอาเอา
โอ้ใส่
เอาครับเอาครับ
ความวัดติดเด้อเจ้า
เอาให้ดีเอาให้ไว <laughs> ต้องจัดทิ้งเหลวแล้วจ้า มายังเจ้าสั่งไว้ เอ้ยปลาใส่งามครับพี่น้องมึงนี่ ถึกใจครับ <laughs> เอากล้องฮ้อนแล้วครับเดี๋ยวพักกล้องก่อนจะเข้าครับผม เอาปลาเริ่มเข้าห้างแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเทปลาครับ ฝ่ายบันยายคำ3 คน ชั่วโมงกว่าๆ เนี่ย บิ๊กไซเนี่ยตะกร้าหนึ่งไม่หล่นหล่นครับพี่น้อง
ลนตะกร้า
หล่นแล้วพี่น้อง <laughs> แม่บาทนี่ ยังจัง โอ้
เยี่ยมครับ
<laughs> ปากเป็นครับจ้ามือนี่ปากเป็นเลย <laughs> เอาเก็บใส่ละ เก็บใส่เก็บใส่ โอ้ สิงกันทั้งฝ่ายครับ <laughs> เอาเดี๋ยวสิอะไรหากินข้าวกินน้ำแล้วครับบาดนี้ มาครับกินข้าวครับบาดนี้ <laughs> จ้าน้อยพ่อใจครับมือนี่ ปากกินเบ็ดดี
เล่นของไง
ปากเป็นเลยมือนี่
สิงกระชากวิญญาณครับ อยากไม่แขนไม่ขาต้องสิงกระชากวิญญาณ ไม่แขนไม่ขาเลยแหละ
<laughs> จ้าน้อยปากเป็นเลยครับมือนี่เอา มี ดักไก่ครับมี ปิ้งหมูปิ้งแล้วก็ปีกไก่ข้าวเหนียว โอ้องอ้อยยังว่าท่านเนี่ยขึ้นเลย นั่นแหละครับในป่านั่น ย่นหลิวย่นเบ็ดลงหันละ <laughs> นี่ง่ายอ้อยวะนี่ ปลาห้างเลยครับพี่น้องคือสิได้ไปแล้วล่ะบ้านนี้ <laughs> โอเคครับผมกินเขาวกัน เอากินเขาวยิ้มแล้วก็เก็บของขึ้นอ้อยครับ แล้วพี่น้องเพิ่นสิได้บ้านแหบัดนี้ เพิ่นเห็นเขาตกปลาอยู่ทางนี้เพิ่นก็บ่กล้าบ้านคือกัน <laughs> เกรงใจกัน หากินน้ำกัน เอาคืนนี้ละจ้า เจ้าอยู่ลงไปหยังเอาคืนนี้ละ โอ้หมานคักครับมื้อนี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ หาข้าวหาน้ำจุดยาสูบสู้เพิ่นอยู่ดอกบางคันนี่ <laughs> หมานหมานหมานไปหน้าเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เดี๋ยวสิไปทางหน้าอยู่หมานครับหมานหมาน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตะเคียนครับ โอเคครับผมปลาล่นตะกร้าเลยไม้นี่ วิกไซครับ จ่าน้อย จ่าน้อยจัดอีกแล้ว <laughs> วิกไซ ไฟใหญ่ค่ำครับไฟสูง แห ปลาก็อยากตื่นเต้นจังหน่อยล่ะครับ <laughs> ลองไปอีกจะเข้าครับขันบ่คือกับสีผ้ากันง่ายคือกันล่ะ แต่ว่าน้ำสวยแห้งครับน้ำสวย เอาโอเคครับผม ส่งบ่คือเหรอครับ จักผู้ใดมาถิ่มไก่ผู้นี่ <laughs> ไก่ติดเบ็ดจ่าหน่อยขึ้นมาเนาะเอา ขึ้นอ้อยแล้วครับ เดี๋ยวฝากว่าทับเด้อเดี๋ยวปลาไปใส่ถังก่อน คือสิไปทางหน้าแล้วครับนี่ไฟใหญ่ค่ำไฟสูงบ่คือแล้วครับพอโค้งไก่ครับ <laughs> เอาสรุปงานครับ เลาะมาบักหลายไฟ สรุปแล้วได้ปลาอยู่ใหญ่ค่ำ2 ชั่วโมงกว่าๆครับ เอาออกสิงย่ำเว้นมือนี่ออกจากบ้าน ถึงหมายตี 4หลังจากย้ายค่ำกับมองละโตสองโตป่ะจ้า บ่คือเลย3 คนครับมือนี่ นาคิวกับจ่าน้อย กับน้าเอ็ม <laughs> เอาเทเลยจ้าเทเลย สิได้แบ่งปลาเฮา กลับฮอดบ้านบ่าย 2ครับ เอาไปแล้วปลาเข็ง <laughs> เอาแบ่งกันเรียบร้อยครับ ผู้ละ2 โลครึ่งโดยประมาณครับ แม่นบ่2 4 6แม่นละ ผู้ละ2 โล 6 2 โล 7ประมาณนี้แหละครับ โอ้ เลาะไปหลายฝาย ปลารวม8 โลเท่าไหร่จ้า8 โล 8 โล 4ปลารวม8 โล 4ครับ เลาะไปบักหลายฝายคือได้ละได้ฝายเดียวนั่นแหละ ฝายยายคำหลังโรงเรียน <laughs> เอาโอเคครับผม จบทริปครับ สิงกระชากวิญญาณครับ แจ๋ว
แจ๋วครับ สิงกระชากวิญญาณ
<laughs> จ้าน้อยปากเป็นแล้วครับมือนี้ <laughs>